สวัสดีพี่น้องทุกท่านในเช้าวันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะคะ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มีโอกาส ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า และก็ใคร่ครวญการเป็นคริสตชนที่ถวายเกียรติให้กับพระเจ้า ในวันนี้นำพระธรรมยอห์นบทที่สิบสามนะคะข้อที่สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า มีใจความว่า เมื่อเขาออกไปแล้วพระเยซูจึงตรัสว่า บัดนี้บุตรมนุษย์ได้รับเกียรติแล้วและพระเจ้าทรงได้รับเกียรติเพราะบุตรมนุษย์ ถ้าพระเจ้าได้รับเกียรติเพราะพระองค์ท่านพระเจ้าก็ทรงประทานให้พระองค์ท่านมีเกียรติในพระองค์เอง และพระเจ้าจะทรงให้มีเกียรติเดี๋ยวนี้ ลูกเอ๋ย เรายังจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายอีกขณะหนึ่งเจ้าจะเสาะหาเรา และดังที่เราได้พูดกับพวกยิวแล้วบัดนี้เราจะพูดกับเจ้าคือที่เราจะไปนั้นเจ้าทั้งหลายไปไม่ได้ เราให้บัญญัติใหม่ไว้แก่เจ้าทั้งหลายคือให้เจ้ารักซึ่งกันและกัน เรารักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างไรเจ้าจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ถ้าเจ้าทั้งหลายรักกันและกันดังนี้แหละคนทั้งปวงจะได้รู้ว่าเจ้าทั้งหลายเป็นสาวกของเรานะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ก็จะเป็นในช่วงสถานการณ์ที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้า กำลังที่จะเข้าสู่การทนทุกข์ทรมาน แล้วก็ถูกจับนะ แล้วพระองค์สิ่งที่สำคัญก็คือ เป็น งานของพระเยซูคริสต์ในโลกนี้ก็คือการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ไถ่บาปของคนทั้งหลาย แล้วก็ สิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดถึงว่า สิ่งในที่ที่พระเยซูคริสต์จะไป เจ้าทั้งหลายหรือท่านทั้งหลายไปไม่ได้ นั่นก็กำลัง ให้เห็นถึงเล็งถึงการสิ้นพระชนม์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่กำลังจะมาถึงนะที่กำลังจะมาถึง ซึ่ง เป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ประสบเกียรติกิจ ประสบเกียรติกิจ ซึ่งเกียรติ ที่พระองค์จะได้รับนั้นผ่านการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ ที่ไถ่บาปมนุษย์ทุกคนที่บนไม้กางเขนแล้วก็เปการเป็นขึ้นมาจากความตายขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เมื่อพระองค์ทรงรู้ว่าหลังจากนี้พระองค์จะต้องเจอกับอะไรนะคะ สิ่งหนึ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสสั่งสาวกของพระองค์ไว้ ก็คือพระบัญญัติใหม่นะพระบัญญัติใหม่ซึ่งจะทำให้เห็นว่า สาวกของพระองค์หรือผู้ที่เชื่อศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์เป็นสาวกขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะพระเจ้าของพระเจ้าก็พูดถึงว่าบัญญัติใหม่นั้นก็คือ การที่รักซึ่งกันและกันนะรักซึ่งกันและกัน พระเยซูคริสต์ก็บอกว่า สาวกทุกคน ได้รู้ว่าพระเยซูคริสต์รักสาวกมาอย่างไร พระเยซูคริสต์ก็ทรงปรารถนาที่จะให้สาวกของพระองค์รักซึ่งกันและกันเหมือนอย่างที่พระองค์ได้ทรงเป็นแบบอย่างในเรื่องความรัก ให้แก่ทุกคนนะ แล้วก็สิ่งที่เราเห็นจาก พระลักษณะหรือแบบอย่างการเป็นผู้ที่มีความรักขององค์พระเยซูคริสต์ก็คือรักด้วยใจจริงนะรักด้วยใจจริงปรารถนานะปรารถนา สิ่งที่ดีสำหรับผู้อื่น รักด้วยการกระทำนะรักด้วยการกระทำเราก็เห็นว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้น พระองค์ทรงรักทุกๆคนพระองค์ก็ แสดงออกมาให้เห็นเป็นการกระทำให้เห็นว่าพระเยซูคริสต์นักนั้นรักทุกคนอย่างไรนะพระเจ้าของพระเจ้าก็บอกว่าอย่าลูกทั้งหลายเอ๋ยอย่าให้เรารักกันด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้นแต่จงรักกันด้วยการกระทำและความจริงนะ และอีกสิ่งที่เราเห็นจากองค์พระเยซูคริสต์ก็คือรักที่เสียสละ เราก็รู้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้านะต้องยอมเสียสละ ความสะดวกสบายสิ่งต่างๆมาในโลกนี้และ สิ่งที่สำคัญก็คือพระองค์ทรงเสียสละพระชนชีพของพระองค์ เพื่อคนทุกคนในโลกนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากที่เรามนุษย์ทุกคนจะสามารถทำได้ รักที่ให้อภัยนะรักที่ให้อภัยพระเยซูคริสต์พร้อมที่จะให้อภัยทุกคนเสมอ แล้วก็พระเยซูคริสต์ก็สอนเรา รู้จักการให้อภัยแก่ผู้อื่นเช่นเดียวกันรักจนถึงที่สุดนะรักจนถึงที่สุดก็คือ ให้อภัยอย่างเช่นที่เปโตรถามพระเยซูคริสต์ว่าถ้าเพื่อนบ้าน ทำผิด ต่อเรา อภัยให้เจ็ดครั้งพอไหมแต่พระเยซูคริสต์บอกว่าไม่พอเจ็ดคูณด้วยเจ็ดสิบซึ่งก็คือ อภัยเสมอ นะอภัยเสมอ รักจนถึงที่สุดก็คือเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นให้กลับตั้งตัวใหม่ และสิ่งที่สำคัญนะพระเยซูคริสต์ได้ เน้นตอนท้ายในข้อที่ สามสิบห้า บอกว่า ถ้าเจ้าทั้งหลายรักกันและกัน ดังนี้แหละคนทั้งปวง ก็จะรู้ว่าเจ้าทั้งหลายเป็นสาวกของเรา ดังนั้นคุณสมบัติที่สำคัญนะคะที่พระเยซูคริสต์ปรารถนาให้สาวกของพระองค์มีก็คือความรักซึ่งกันและกัน นะรักปราศจากเงื่อนไข รักจนถึงที่สุด พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความรัก นะพระองค์ก็แสดงสำแดงความรักของพระองค์ต่อมวลมวลมนุษยชาติ ก็ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และเราก็เห็นถึงความรักของพระเยซูคริสต์ พระองค์ก็ ยอม มาในโลกนี้ รับความทุกข์ทรมานต่างๆ เพื่อช่วยทุกคนให้รอดพ้นจากความบาป ดังนั้นความรักมากมายอย่างนี้ก็เป็นแบบอย่างสำหรับเราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้เชื่อ ในองค์พระเยซูคริสต์และเราทั้งหลายก็เป็นสาวกของพระองค์เช่นเดียวกันดังนั้นให้ความรักเป็นคุณสมบัติหนึ่งของการเป็นสาวกที่ดีขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะอวยพระพรพี่น้องทุกท่านที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ ที่จะให้เราเป็นผู้เลียนแบบพระลักษณะขององค์พระผู้เป็นเจ้าและองค์พระเยซูคริสต์มาในชีวิตของเรา พระเจ้าทรงเป็นความรัก และผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ก็ต้องเอาคุณสมบัตินี้มาใช้ในชีวิตของเราเพื่อเราจะสำแดงพระลักษณะนั้นขององค์พระผู้เป็นเจ้าและองค์พระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพร ที่จะทำให้เรามีกำลังขึ้นในการที่จะทำสิ่งที่พอพระทัยพระเจ้าขอให้เราร่วมใจอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งพระองค์ได้ทรง เตือนได้ทรงย้ำให้กับสาวกของพระองค์ในการที่จะเรียนรู้ความรักที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์และสิ่งที่สำคัญที่พระองค์ทรงให้ไว้ก็คือการที่จะเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์นั้นก็คือต้องมีความรักซึ่งกันและกันเพราะว่าความรักนั้นสามารถที่จะ ผูกพันทุกสิ่งให้ถึงซึ่งความสมบูรณ์และได้สะท้อนถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าและองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเช่นเดียวกัน พระบิดาเจ้าบางสิ่งบางอย่างด้วยความเป็นมนุษย์ที่มีขีดจำกัดข้าพงทั้งหลายอาจจะไม่สามารถที่จะ นำความรักหรือสำแดงความรักได้อย่างครบถ้วนแต่ขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงข้าพงทั้งหลายที่จะรักซึ่งกันและกันรักผู้อื่นรักเพื่อนบ้าน เหมือนรักตนเอง ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงแล้วก็ได้รับเกียรติผ่านชีวิตของข้าพงทั้งหลายทุกคนซึ่งเป็นสาวกของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรทุกท่านในการดำเนินชีวิตในทุกๆวันพระเจ้าอวยพรค่ะ